สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนตั้งภาพหน้าจอให้เคลื่อนไหวได้นะคะ จะตั้งเป็นคลิปเรานะคะ ที่เราลงคลิปไว้ใน TikTok นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนภาพหน้าจอนิ่งเป็นคลิปจริงได้นะคะ คลิปวิดีโอนะคะ เราก็จะเลือกใน TikTok ของเรานะคะ ที่เราทำคลิปลงไว้นะคะ เราก็เลือกได้เลยค่ะ เราจะเอาคลิปตัวนี้นะคะ แล้วก็กดไปจุดสามจุดนะคะ
ส่งสายตาแล้วยังไม่เข้าใจ
แล้วก็เลื่อนหาคำว่า ตั้งภาพพื้นหลังนะคะ
จะให้ฉันส่งยิ้ม
แล้วเราก็กดคำว่าตั้งภาพพื้นหลังตกลงได้เลยนะคะ แล้วก็ตกลงอีกครั้งนะคะ
ให้อีกนานเท่าไหร่
แล้วเราก็กดออกไปดูนะคะ ว่าเราทำได้ไหม นี่คือเสร็จสิ้นนะคะ บางเครื่องก็ทำได้ บางเครื่องก็ทำไม่ได้นะคะ ไปลองดูนะคะ ขอบคุณค่ะ